ลายของม้าลาย ม้าลายมีขนลายขาวดำที่เป็นเอกลักษณ์ ม้าลายมีตัวสีดำนะ ลายสีขาว ความกว้างและรูปแบบของแถบเหล่านี้แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ม้าลายแต่ละตัวมีลายที่ไม่เหมือนกัน เปรียบเสมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ แล้วทำไมม้าลายต้องมีลาย เอาไว้คุยกับเพื่อนมั้ง เอ๊ะ มุกอะไรเนี่ย มีทฤษฎีหลายประการที่เสนอไว้ ทฤษฎีหนึ่งคือ ช่วยพรางตัวม้าลายจากสัตว์นักล่า แสงแดดจะส่องลงมาผ่านต้นไม้และสร้างลวดลายแสงและเงาบนพื้นดิน แถบสีดำขาวของม้าลายช่วยให้กลมกลืนกับลวดลายเหล่านี้ ทำให้ยากต่อการมองเห็นโดยสิงโต เสือดาว และสัตว์นักล่าอื่นๆ อีกทฤษฎีคือแถบสีดำขาวช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายของม้าลายในเวลากลางคืน แถบสีดำจะช่วยดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งช่วยให้ม้าลายอบอุ่นในเวลากลางคืน แถบสีขาวจะสะท้อนความร้อนออก ทำให้ม้าลายเย็นสบาย ไม่ว่าสาเหตุใดก็ตาม ลายของม้าลายเป็นเอกลักษณ์และน่าทึ่ง และยังคงปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจอยู่
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย